สวัสดีครับพวกเราสิงห์หนัง
สวัสดีครับ หนัง
โอเคนะฮะ ก็เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็กลับมานะครับ เพราะว่า Record of Youth จบแล้วใช่ไหมฮะ เราก็วันนี้เหมือนเดิมนะฮะ
เรียบร้อย
เราก็จะมาขยี้นะครับ ตั้งแต่ episode 9ถึง 16 นะฮะ ก็เช่นเคยนะครับ ผมคุณไม้นะฮะ
หนิงค่ะ
กอล์ฟครับ
ครับผมพวกเรา 3 คนก็จะมาขยี้เรื่อง Record of Youth นะฮะ ตั้งแต่ 9 จนถึง 16 เนี่ย ให้ทุกๆคนฟังกันคันตรงไหน รู้สึกเหมือนเราหรือเปล่านะฮะ ก็ลองคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันเนอะเป็นยังไงบ้างฮะ
อืม
ดูจบแล้วเป็นยังไงบ้างครับคุณกุ๊ฟ
คือจบไม่ดี
<laughs> มันก็ไม่ได้จบไม่ดีป่ะ
แต่มันเริ่มน่าเบื่อแล้วไง
มันก็ไม่ได้เรียกว่าจบไม่ดีมันก็เรียกว่าจบแบบไม่ได้ happy ending แบบสมใจทุกคน
ทำไม happy ending เออ จริงๆมันก็ไล่เรียงมาแบบเหมือนตอนที่เราคาดเดากันเลยนะว่าเดี๋ยวจะพระเอกจะต้องดังแล้วมันก็ดัง
อ่าใช่
เออ
จริงๆอะไรเงี้ยแล้วดังแบบ
อ่า
เออ
เหนือคาดเพราะได้รางวัลด้วย
ได้รับรางวัลขึ้นไปรับ
เออ
เออ
รางวัล
เสร็จปุ๊บนางอะไรอะแฟนเก่าต้องแบบรู้สึกคันอยากกลับ
อืม
เ
มาใช่ไหมเออใช
อ่าใช
ออก็คือ่นึกว่าตอนนี้คือเท่ากันแล้ว
่
เออใช่ใช่
เท่าเทียม
อืม
แล้วหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาลีจองที่ว่าแบบที่เดากันแล้วเดี๋ยวมันต้องมีเรื่องชาลีจองเข้ามา
เออแล้วก็
อืม
ซึ่งก็มาจริงๆมาตามคาดมาตามนัด
เออ เออแล้วก็อีเพื่อนพระเอกก็คือชอบนางเอก
ไม่หยุดไอ้นี่ก็ใส่ไม่หยุด
จริงๆงงมาก
เออ
ดูแบบรำคาญมากแบบ
ไม่เข้าใจงงเอองงอ่ะถ้าเป็นเราเราก็จะไม่ทำนะก็รู้ว่าเป็นแฟน่เพื่อนแต่อันนี้ก็
อืม ใช
ไม่ใช่
แบบพยายามอ่ะ
แต่ว่าไปว่าเพื่อนพระเอกก็ไม่ได้ต้องว่านางเอกก็
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ได้ยังไงเนี่ยว่าเขามาจีบเนี่ยนึกออกไหมว่า
เหมือนบางช็อตนางเอกก็เคยพูดนะว่าเฮ้ยชอบเราหรือเปล่าอันนั้นก็บอกว่าไม่ชอบไงนางเอกก็เป็นคนแบบใสๆซื่อ
อืม แต่เขาก็ควรจะแบบมีกำแพงไงไม่ใช่ว่าแบบให้มารับหรือว่าแบบไม่เข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ่า อืมอืม ให้เขาบาน
เออ
อ๋
อย่างเงี้ย
เขาชวนไปไหนก็ไป
อ แต่ตอนเข้าบ้านนี่ก็นึกว่านางเอกจะยอมใช่ไหม
ชวนไปไหนก็ไป เพราะนั้นมันตอนจบพอดีไงเออตอนจบไอ้อะไรเราก็รอรีบรอดูเปิดมาเอาไม่มีอะไรมันชอบทำให้ดูชอบทำให้อยากรู้อย่างเงี้ยเอาอีกแล้ว
เออ ไม่แต่ว่ารู้สึกว่าคือสำหรับผมนะเรื่องนี้มันแบบ ผมว่ามันเป็นเรื่องของสตูดิโอดากอนที่แบบ รู้สึกว่ามันแบบเนื้อเรื่องมันไม่ได้เลยอะ
อืม
คือมันเรื่องมันมาแบบ
คือมันมาดีแล้วมันก็ค่อยๆแล้วมันก็เคิร์ฟ
มันมาดืด ดืดดืดอย่างเงี้ยนึกออกป่ะคือมันไม่มีอะไรที่มันรู้สึกว่าเราจะต้อง ติดตามหรือเราจะแบบ คือเอาง่ายๆว่าเรื่องได้สำหรับผมนะคือโบกอมหล่ออย่างเดียวแล้วก็ภาพของเรื่องสวย
อืม
นอกนั้นไม่มีอะไรเลยที่รู้สึกว่ามันเป็น ซีรีส์ที่แบบควรดูอะ
อืม
แม้กระทั่งปมของฝั่งพ่อแม่ใช่ไหมฝั่งแม่ของเพื่อนพระเอกที่แบบบงการชีวิตลูกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ
อืม
แล้วไงวะนึกออกปะสุดท้ายก็แค่แบบอ๋อเออฉันเข้าใจแล้วหรือ ไอ้ที่น้องสาวเพื่อนพระเอกที่แบบว่า เป็นแฟนกับเพื่อนพระเอกเนี้ยก็สรุปแล้วไงต่อวะถูกป่ะคือมันก็แบบเอาแล้วไงอ่ะใช่ไหมแล้วคือไงพระเอกคืองานยุ่งมากทำงานเยอะแยะแล้วอีนักข่าวก็โจมตีมันจังเลยแล้วก็
อืม อืม
แล้วไงวะ แล้วคือพอสรุปว่าไอ้นางเอกถามไอ้นั้นว่าเอ้ยแล้วทำไมต้องโจมตี
เออเออเออแฟนเก่านะแฟนเก่าถาม
โกบอม ไม่ทำไมต้องโจมตี
โบกอม
โบกอม
เออไปเออถามทำไมต้องโจมตีไม้โบกอมด้วยบอกก็รู้สึกเขาทำไม่ดีกับประธานคนก่อนอะไรวะเข้าใจป่ะ
ไม่ก็เพราะประธานเก่ามันไปพูดไงเออ
ใช่แต่คือมันก็บอกก็ฉันไม่ชอบคนแบบนี้เพราะว่าทำไม่ดีกับประธานคนก่อนไปก่อน
อืม
อ่า
แล้วนี่ก็หูเบาจังเลยนะไอ้เขาพูดอะไรก็เชื่อหมดแล้วพอไปอ่ะไปคุยประธานไอ้ประธานคนเก่าใช่ไหมที่โกงโกงก็อ้าวรู้ความจริง
อืม อ่าอ่าอ่า แต่ก็ไม่ทำอะไรก็แค่แกล้งไอ้โดฮาไปเรื่อยๆเออ
ทีนี้ก็ ไม่ มันก็เลยไปโจมตีไอ้เหี้ยโดฮาไอ้เหี้ยหน้าเหลี่ยมๆโด
โดฮา
อืม
ฮาถูกป่ะ
อ่า
อืม
เออก็แล้วไงก็จบ คือสรุปแล้วมันเรื่องมันแบบ
สรุปเดี๋ยวกูสรุปให้เลยก็คือแล้วไงใช่ไหมแต่
ใช่สรุปก็คือแล้วไงคือมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ดูสตูดิโอดากอนมาเรื่องแรกนะเรื่องแรกคือเฮ่หมาหมาฮะ ที่ดูนะที่เห็นชื่อสตูดิโอมันนะรู้สึกโอ้โหภาพแม่งสวยเว้ย
อืม อืม
ชอบ
อืม
เรื่องเฮ่หมาหมาเนี่ยเนื้อเรื่องบทไม่ได้เขียนแย่แต่ก็ไม่ได้สุด
อืม
แต่ถือว่าดี ผมยังร้องเพลงประกอบมาได้เลยนะ
อ่ะลองสิ
เฮ้ยไม่ได้ติดเพลงใหม่ติดเพลงใหม่
เธอคนละเพลง
เพลงเก่าจำไม่ได้ละเออแต่มันก็จะโหยหวนอย่างเงี้ยแหละ
อ่าโอเค
อ่
อ่าอ่า
คือตอนล้างจานก็ฟังไปด้วยนะทีนี้พอมาเรื่อง
า
It's okay not to be okay นะโหเนื้อเรื่องแม่ง
It's okay
สุดนึกออกไหม
อืม อ่าเอาเป็นว่าเรื่องนี้พี่ไมค์ก็รู้สึกเฉยๆ
สุดเลยอ่ะ เออคือพอมาเรื่องนี้ก็แบบ
อ่าก็อย่างที่บอกก็คือเราก็พยายามลุ้นแหละว่ามันจะมีจุด
อะไรวะ
อืมอืม
พีคของเรื่องไหมอะไรเงี้ยพอสุดท้ายดูไปดูมามันก็เรื่องมันก็ดำเนินไปแบบเรื่อยๆแล้วก็แบบ
อืม ใช่
เป็นสไตล์เหมือนว่าเน้นที่ น้องโบกอมรอแล้วก็เหมือนกับความดีชนะทุกอย่าง
เออ เออมันก็ดีจังเลยนะดูดีดีแบบ
อะไรประมาณนั้น เขาก็เป็นคนดีแบบตั้งแต่ต้นเรื่องจนจบ
เออและอีนางเอกก็ดีดีก็ต้องเลิกกันอีกก็แบบ
เออ
อ่า
เพื่อใช่ไหม
เขาก็อาจจะแบบอยากให้ตอนจบมันมีความแบบพลิกแพลงไหมคือถ้า
ก็นี่ไงก็มันก็จะเป็นแค่อย่างเดียวที่แบบคน
อ่า
ดูแบบเดาไม่ออกคือตอนจบ
ใช่เขาก็จะคิดว่ามัน happy เพราะมัน happy มาตั้งแต่ต้นเรื่อง
อืมใช่
อาจจะเป็นด้วยความที่มัน happy มาตั้งแต่ต้นเรื่องมันก็เลยท้ายเรื่องมันก็เลยอาจจะแบบอยากจะหักมุมสักนิดนึงประมาณนี้
หักหักหน่อย
เอาเป็นว่าไม่
คือ
แต่มัน
เป็นไร
แค่
ก็พอจะเดาได้เลยนะว่าเดี๋ยวมันจะต้องดังเดี๋ยวมันจะต้องมีชื่อเสียงเดี๋ยวมันจะต้อง
อืม
อืม
อะไรนะแก้สถานการณ์ได้เดี๋ยวมันหลายๆเรื่องอ่ะแต่มันก็พอจะเดาได้อยู่แต่มีแค่เรื่องอย่างที่เรื่องนางเอกนี่แหละที่เดาไม่ถูก
อืม อืม
ใช่มันก็เดาถูกแหละมันก็รักกันแต่แบบประเด็นคือ
อืม
อืม
มัน คือจังหวะจากคนคือเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องเดียวที่ผมยังไม่ร้องไห้เลย
อืม
อืม
ถ้าผมไม่ร้องไห้ผมรู้เลยว่าเรื่องเนี้ย no good ผมบอกเลยว่า
<laughs>
no good จริงๆจริงๆคือแบบ
โอเค
ก็รู้สึกแต่ผมเข้าใจนะผมเข้าใจ
แต่หนังมันไม่ใช่หนังแนวดราม่าขนาดนั้นอยู่แล้วไง
ไม่คืองี้คืองี้ผมเข้าใจว่า คนทำงานอะหรือฝั่งผู้กำกับหรือทีมงานอะไรเงี้ยเขาอาจจะ ผมว่าเขาพยายามแหละพยายามที่จะหาจุดที่มันจะทำให้มีการหักหรืออะไรพวกเนี้ยจุดที่มันน่าสนใจอะ แต่เขาอาจจะปิดไม่ลงไงนึกออกป่ะ
อืม
อืม
เพราะว่าเกาหลีมันไม่ได้ถ่ายทีเดียวจบนี่ถูกไหม ถูกไหมมันมีการถ่ายฉากต่อฉากถูกป่ะ
อืมอืม อืมอืม
บทมีการปรับได้ตลอดเวลา
อืม
มันอาจจะแบบ ปิดไม่ลงหรือมันอาจจะคิดว่าเฮ้ยช็อตนั้นได้ให้นางเอกกับไอ้เพื่อนพระเอกมันอับรุสกัน แม่งอาจจะเกิดอีกอย่างหนึ่งถูกไหม
อืมอืม
แต่มันอาจจะถึงขั้นว่าเอ้ยยังไม่กล้าทำ อะไรเงี้ยเข้าใจป่ะ
ไม่เขาก็แค่ไม่ได้เขาอาจจะทำแล้วแต่คือเขาแค่ไม่ได้ฉายออกมาแค่นั้นเองมันเออ
ใช่ใช่เขาทำแล้วแต่เขาอาจจะยังไม่กล้าฉายไง
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่หรอก
คือบทมันยังดูไม่แบบ เข้าไปเลยนึกออกปะ
อ่าแต่ว่าด้วยความที่หนังมันอาจจะไม่ได้เป็นแนวนั้นไงคือจากชื่อเรื่องอ่ะมันก็
เออ
เออ
คือ Record of Youth ก็คือเหมือนแบบ
ใช่
มันให้หนังมันเป็นเรื่องราวในช่วงเวลาหนึ่งของในแต่ละบุคคลอะไรเงี้ยว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ให้หนังมันละมุนละมุนไปเรื่อยๆแล้วก็เออมันก็ตามชื่อเรื่อง
มันก็เป็น ในช่วงเวลาวัยหนึ่งเออ ก็ตรงตามชื่อเรื่อง บันทึกวัยเยาว์
อ่ามันก็อาจจะแล้วแต่คนชอบอาจจะไม่โดนใจพี่ไหมแต่ว่ามันก็อาจจะแบบไปโดนใจคนที่เขาชอบดูหนังที่แบบแนวเรื่อยๆมันก็มีเรื่องของครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ไม่ใช่หรอกเพราะบันทึกวัยเยาว์ของไม้มันแซบไง
อ่า
พอมาเจอ
<laughs>
<laughs> พอมาเจออย่างนี้ไม่แซบไงใช่ไหมมันก็เลยแบบ
เออ
<laughs> มันก็เลยไม่ได้
โอเคเนาะพี่ไมค์มีอะไรจะฝากอีกไหมคะ
อืม ก็เอาเป็นว่า Record of Youth นะฮะ ถ้าใครชอบ พักโกบอมนะครับ ก็ไปดูได้ แต่ผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องโบกอม
โบกอม
บอกก่อน
โทษทีฮะ คือเนื้อเรื่องมัน ก็เดิมๆนะฮะ ทุกคนดูก็จะเข้าใจ
อืม
นะฮะแต่ถ้าเป็นแฟนดูได้นะฮะ
อืม ถ้าเป็นแฟนโบกอมก็แนะนำนะเรื่องนี้เขาหล่อหล่อเขาหล่อทุกเรื่องแหละแต่แบบเรื่องนี้ก็คือหล่อหล่อมากอะ
ใช่ รอเลยรอเลย แต่
หล่อทุกฉากทุกช็อต
ก็ง่ายๆนะฮะว่าดูแล้วนะครับ แล้วก็ถ้ารู้สึกคันนะฮะก็มาดูคลิปเรา คิดเหมือนเราหรือไม่คิดเหมือนเรา หรือรู้สึกว่ามันไม่ใช่ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูนะครับผม
ได้ค่ะ
ตามนี้เลยฮะ
ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ
ครับผม ขอบคุณครับ